เราจะต้อง มีการเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาลมหายใจเราเนี่ย เราไม่หายใจเราก็ตาย ซึ่งสิ่งที่ผ่านมาในชีวิต ผ่าน ให้เรารู้เราเห็นเราก็ต้องพิจารณา ชีวิตเราจะต้องเจอสิ่งใหม่ๆไม่ใช่อยู่กับความจำเจ แต่สิ่งใหม่ๆที่เราเจอก็จะต้องเป็นเรื่องดีงาม ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ทำให้เรามีความเศร้าใจ บางอย่างเราก็จะต้องหยุดไว้ เช่นเวลาเราเจอศัตรูยกตัวอย่างเช่นว่างู ถ้าเราอยู่เฉยๆศัตรูมางูก็จะไม่กัดเรา หรือแม้แต่หมามันจะมากัดเราถ้าเรายืนนิ่งๆเราอาจจะไม่โดนกัดหรือถ้าเราวิ่งหนีบางทีเราก็อาจจะโดนกัด ฉะนั้นบางครั้งก็จะต้องใช้ความนิ่งสยบศัตรูโมมารต่างๆพิจารณาเอาตัวรอด ฉะนั้นชีวิตเราเนี่ยจะต้องเจอหลายสิ่งหลายอย่างที่เราจะต้องต่อสู้ เมื่อเราสมหวังเราก็จะไปยินดีดีใจมากเกินไป แต่เมื่อเวลาทุกข์เราก็ต้องปล่อยให้ผ่านไปถือว่าเป็นเวรกรรม เมื่อเรามีชีวิตอยู่ในโลกนี้ เราจะเจอสิ่งที่ดีอย่างเดียวไม่ได้เราก็เจอสิ่งหลายบ้าง แต่เราก็ปรารถนาให้เจอสิ่งที่ดีงาม เจอสิ่งที่เราชอบใจพอใจของความเป็นมนุษย์ เราอยู่ด้วยการให้ทานด้วยบุญเก่าค้ำอยู่ ยกตัวอย่างเช่นว่าคนที่เกิดมาก่อนเราก็ดีหลังเราก็ดี พากันแก่พากันป่วยพากันเจ็บพากันตาย แต่ทำไมเรายังกินข้าวได้ทำไมเรายังเดินได้ ทำไมหูเรายังได้ยิน ทำไมเสียงเรายังดีทำไมเราจึงมีกำลัง ก็เพราะว่าบุญที่เราทำไว้ยังหนุนเราอยู่ แต่มันก็ไม่แน่เพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันอยู่ชั่วคราวและสักวันเขาจะต้องไปทีละอย่างสองอย่าง สิ่งที่เรารักมากที่สุดก็คือฟันปากที่เราเคี้ยวอาหารกินอาหาร เขาก็ต้องโยกคอนหมดอายุไป หูที่เราได้ยินเสียงสักวันมันก็ต้องอื้อต้อง ตึง ผิวของเราก็ต้องหย่อนยานไปตามกาลเวลาสายตาก็ฟ้าฟาง มนุษย์จะต้องอยู่ด้วยบุญอย่างนี้ ฉะนั้น เหมือนกับไฟ หรือรถที่มันวิ่งไปได้มันก็วิ่งไปด้วยน้ำมัน ชีวิตเราก็อยู่ด้วยบุญเรามีบุญเราก็วิ่งไปได้ต่อเมื่อหมดบุญแล้ว เราก็ต้องตาย สิ่งที่จะไปแซงคนอื่นหรือว่าดีกว่าคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตาทรัพย์สมบัติทรัพย์สินเงินทอง เกิดมาจากบุญที่หนุนเราทั้งนั้น พระเจ้าจึงให้เราเนี่ยสั่งสมบุญไว้ เราอย่าประมาทว่าเรายังมีชีวิตอยู่เรายังประมาทว่าเราจะอยู่อีกนาน เราอย่าประมาทว่าเราไม่ป่วยไม่ไข้บางทีเวลาความตายมามันไม่ต้อง ป่วยเลยไม่ต้องเข้าโรงพยาบาลเลยก็มี ฉะนั้น เราจะต้องรักษาศีลไว้ปฏิบัติธรรมอยู่ที่ไหนก็ให้ทานอยู่ที่ไหนก็ ไม่สร้างความเดือดร้อนให้ตนเองไม่สร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นเมื่อเรามีทรัพย์สมบัติเราก็ควรที่จะต้อง ใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ไว้กินไว้ใช้ไว้ทำบุญไว้ให้ลูกหลาน เรียกว่าเอาไว้ทำความดีสร้างบารมีต่อบุญเรา เพราะสิ่งที่มีอยู่ทุกวันนี้ ก็เกิดจากการที่เราได้ทำบุญไว้ ร่างกายก็เหมือนกันเราก็ทำบุญไว้ แต่ไม่ว่าจะบุญหรือว่าสิ่งต่างๆสักวันหนึ่งเราก็จะต้อง ทิ้งสิ่งเหล่านี้ไปทั้งหมด ฉะนั้นจงอย่าประมาทเราก็ต้องเชื่อดูคนที่เกิดก่อนมาดูพระพุทธเจ้า พระเจ้าท่านสอนให้เราเนี่ยไม่ประมาทไว้นะให้เราทำบุญไว้ ให้ทานไว้รักษาศีลไว้ไปที่ไหนก็ ให้สั่งสมความดีทำจิตใจให้แช่มชื่นเบิกบาน อย่าไปยึดกับอดีตเพราะอดีตก็ผ่านไปแล้วอนาคตก็ยังมาไม่ถึง ให้เราทำปัจจุบันให้ดีที่สุดให้สดชื่นอยู่กับลูกกับหลานอยู่กับทรัพย์สมบัติรักษาร่างกายของเราเรื่องกิน เรื่อง ดูแลเราก็จะต้องเอาใจใส่ตัวเอง เพราะว่าการกินก็ทำให้เราตายได้การไปไหนก็ทำให้เราตายได้ ซึ่งสิ่งที่เรารอดก็คือเราต้องไม่ประมาท เราจะต้องรักษาชีวิตเราให้ยืนยาวนานที่สุดให้ปลื้มใจอยู่ทุกวันว่า เราไม่เจ็บเราไม่ตายเราไม่ต้องนอนโรงพยาบาลก็ถือว่าบุญของเราแล้ว ฉะนั้นพระเจ้าจึงสอนเราบอกเราว่าอย่าประมาท ให้ทำความดี ให้ทำสิ่งที่เราปลื้มใจภูมิใจอย่าเบียดเบียนตนเองอย่าน้อยใจตนเอง อย่าให้ร้ายคนอื่นอย่าพูดจาเป็นเหตุให้เขาทะเลาะกันหรือให้คนเขามีความทุกข์พระเจ้าสอนอย่างนี้